รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Natcha The Explorer
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer และเทปนี้ก็เป็นเทปพิเศษที่น้องณัชชาจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าไปตะลุยเมืองแห่งเมอร์ไลออน นั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ และวันนี้คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับโชว์พิเศษมากมาย ทั้งในน้ำบนบก ไปจนวิหกเหนือน่านฟ้า และสุดยอดโชว์ที่ถ้ามาสิงคโปร์ต้องห้ามพลาด แล้วที่แรกที่น้องณัชชาจะพาคุณผู้ชมไป explore กันในวันนี้ก็คือ
ปุ้ม <laughs> Natcha Explorer วันนี้มามาที่ไหนคะ
มาที่สิงคโปร์ค่ะ
สิงคโปร์นะครับก็เป็นเมืองที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งแห่งที่คนไทยมาเที่ยวกันมาก และที่สำคัญผมว่ามันเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆ อย่างเช่นณัชชาแล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วย
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่จูร่ง Bird Park ค่ะ เป็นสวนนกค่ะ
เป็นสวนนกขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนกเกี่ยวกับธรรมชาติต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้ณัชชาเองก็จะพาทุกคนไปร่วมเรียนรู้ข้างในพร้อมๆกัน
ป๊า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 ตอนนี้ณัชชาอยากเข้าไปมากเลยเข้าไป
เอาเข้าไปได้เลย เอาไปเลยครับ
ส่วนนกจูโล่งนั้นมีนกมากมายหลายชนิดครับ บางตัวก็หน้าตาแปลกประหลาด และสีสันสวยสดงดงาม ให้เราได้เดินชมกันนะครับ และยังมีโซนของนกเพนกวินขวัญใจเด็กๆอีกด้วย
พอเข้ามาประตูหน้าปุ๊บณัชชาเจออะไรก่อนเลยคะ
เป็น Penguin Coast ค่ะ
มันคืออะไรลูก
มันก็คือที่เพนกวินทำแบบว่า
แล้วร้องยังไงคะ อ๋อ ร้องอย่างเงี้ยอึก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 อย่างนี้เหรอ
ป๊าป๊าทำไม่ได้อู้ Let's go
<laughs> เอามาดูนะครับ
ซึ่งในส่วนของนกเพนกวินก็จะมีทั้งอยู่ในตู้กระจก และอยู่ในพื้นที่โล่ง ให้น้องๆหนูๆได้สังเกตพฤติกรรมกันแบบเพลินๆกันเลยนะครับ แต่ในระหว่างที่กำลังชมกันอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ โอ้โห ฝนตกหนักขึ้นมากระทันหันครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้โชคดีมากเลยนะคะ เรามาถึงปุ๊บ ดูข้างนอกเลยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ จากพระอาทิตย์ใสๆมาเป็น ฝนตกเลย
ถึงฝนฟ้าไม่เป็นใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้การ explore ครั้งนี้หม่นหมองนะครับ พักแวะทานอาหารกันสักหน่อย แล้วค่อยลุยกันต่อครับ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปดูโชว์นกนะคะ High Flyers Show ค่ะ
มันคือโชว์การบินของนกนะครับ ซึ่งก็จะดูเหมือนกันว่าจะแตกต่างจากบ้านเรามากแค่ไหนนะครับ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ฝนเริ่มบางลงแล้ว
และณัชชาก็ใส่ชุดกันฝนด้วย
<laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน
ไปไปไป
การจัดแสดงความสามารถของนกก็เป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่นะครับ ซึ่งเวลาของการจัดแสดงนกที่สวนนกจูด้งแห่งนี้จะมี ห้า เวลาด้วยกัน รายละเอียดดังตารางที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้เลยครับ และโชว์ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนี้ ชื่อชุดว่า Lunch with Parrots นั่นเองครับ
นกบินผ่านห่วงด้วยอะค่ะ มีห่วงเล็กกระจิ๋วเดียวเองอะค่ะ แล้วนกมันก็บินผ่านได้ด้วยอะค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
และความสามารถโดดเด่นที่โดนใจคนดูนั่นก็คือนกพูดได้
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
ไม่ใช่แค่นกพูดได้อย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถร้องเพลงได้อีกด้วย
Happy birthday to you แต่ว่าแต่ว่ามีก็ไม่ได้บอกว่า Happy birth birthday นะคะ แต่เป็น birthday ไม่ใช่ bird day เพราะมันมีความหมายแตกต่างกัน birthday นั่นมันวันเกิด แต่ birthday นั่นมันวันนก
ที่สวนนกจูด้งก็ยังมีบริการรถแทรมไว้สำหรับนั่งชมทัศนียภาพรอบๆสวนนกอีกด้วยนะครับ
รถทัวร์ เขาเรียกว่ารถแทรม
และที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีส้มๆอมชมพูอยู่นี้ไม่ใช่เนื้อปลาแซลมอนนะครับแหมขายาวข้อยาวแบบนี้มันคือฝูงนกฟลามิงโก้นั่นเองสวยสง่าดูดีมีชาติตระกูลเลยทีเดียว
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hawk Arena ค่ะ
ครับ
Breeding and Research Center นะคะ
ที่นี่ก็เป็นโซนที่เอาไว้เพาะพันธุ์เหยี่ยวแล้วก็เอาไว้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเหยี่ยวนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโชว์ด้านในด้วยเขาบอกว่าเป็นเหยี่ยวที่แบบว่าบินโฉบมาอย่างเงี้ย วู <laughs> ไปดูกันดีกว่า
ก่อนจะไปดูโชว์ต่อไป เขาก็ได้จัดบอร์ดข้อมูลเกี่ยวกับนกนักล่าสายพันธุ์ต่างๆ ทั้งยังมีในส่วนของการเพาะเลี้ยงตัวอ่อนอีกด้วยนะครับ เอาล่ะครับสำหรับโชว์ชุดต่อไปที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนั้นชื่อว่า Kings of the Sky Show ซึ่งโชว์นี้เขาจะเข้มงวดสำหรับผู้ที่เข้าชมมากเลยนะครับ ห้ามแตกตื่นวิ่งเร็ว หรือโบกไม้โบกมือเป็นอันขาด เพราะอาจจะทำให้นกนักล่าเหล่านี้ตกใจ และบินไปทำร้ายได้นะครับ และสำหรับสถานที่ต่อไปที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสนั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ Science Center สิงคโปร์ที่ตอนนี้เขาจัดนิทรรศการภายใต้ชื่อว่า Monsters of the Sea ซึ่งภายในนะครับก็จะมีโมเดลหรือหุ่นจำลองสัตว์ใต้ท้องทะเลหลากหลายชนิด ที่เป็นสายพันธุ์นักล่าทั้งในยุคปัจจุบันจนไปถึงยุคดึกดำบรรพ์เจ้าตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือพรีออซอรัส มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคจูราสสิก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อนคริสตกาล เมื่อโตเต็มวัยมีขนาดถึง สิบสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ และเจ้าตัวที่หน้าตาเหมือนจระเข้ตัวนี้จะบอกว่านี่ขนาดตัวลูกของมันนะครับ แต่ตัวพ่อมันอยู่นี่ โอ้โหดูฟันมันสิครับคุณผู้ชม เจ้าตัวนี้ชื่อว่าฮูรัสซอรัส เป็นบรรพบุรุษจระเข้ มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคกลางไมโอซีน ตัวเต็มวัยนั้นมีขนาดถึง สิบสาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ และก็ถึงคิวพระเอกของงานนี้ก็คืออิลาสมอซอรัส มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียส หนึ่งร้อยถึงหกสิบห้า ล้านปีก่อน ตัวเต็มวัยนั้นมีขนาดถึง สิบสี่ เมตร ซึ่งมีลำคอยาวมากเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เองที่ปัจจุบันได้ขนานนามชื่อว่าเนสซี่ ที่เคยมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับทะเลสาบล็อกเนส ที่อยู่ทางตอนเหนือของสกอตแลนด์ เนื่องจากมีภาพถ่ายปริศนาที่หลายคนเชื่อว่ามันคือมังกรทะเล หรืออิลาสมอซอรัสนั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากดำดิ่งลงสู่ใต้ท้องทะเลยุคดึกดำบรรพ์กันไปแล้ว คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโลกใต้ทะเลในปัจจุบันกันบ้างครับ
ณัชชาเห็นอะไรไหม
เห็นโครงกระดูก Sea Monster
เคยจริงเหรอมันเป็น sea monster หรือว่ามันเป็นแค่ปลาวาฬคะ
Sea Monster ค่ะ เพราะว่าดูสิคะปลาวาฬไม่น่าจะยาวขนาดนี้อะ
อ่ะลองไปดูกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ ลุยเลย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Sea Aquarium ต้องบอกว่าที่นี่นั้นเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ภายในนั้นก็จะมีอุโมงค์น้ำให้เราเดินลอดผ่านคล้ายกับที่ Sea Life Bangkok Ocean World บ้านเรานะครับ แน่นอนครับว่าภายในก็จะเต็มไปด้วยปลานานาชนิด สีสันสวยสดงดงามตระการตาเป็นอย่างมาก และภายในตู้ขนาดมหึมา เจ้าพระเอกสุดหล่อและเป็นตำนานปลาหาดูได้ยากในท้องทะเลบ้านเรานะครับ นั่นก็คือเจ้าแมนต้า หรือปลากระเบนราหู ที่ตอนนี้กำลังว่ายอวดรูปร่างอย่างสง่างาม แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องสัตว์โลกใต้ท้องทะเลยังไม่หมดเพียงเท่านี้ โอ้โห ยังมีสวนสัตว์น้ำอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Underwater World ซึ่งที่นี่มีโชว์พิเศษจากสัตว์น้ำด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้า Underwater World นี่นะคะ มีนกยุงมาต้อนรับค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นนกยุงตัวผู้ค่ะ แล้วตอนนี้คนก็เห็นปีกสวยๆของมัน ก็อยากเข้าไปถ่ายรูปค่ะ แล้วเดี๋ยวณัชชาลองเข้าไปใกล้ๆนะคะ แล้วณัชชาก็จะลองดูว่ามันอยากถ่ายรูปไหม
แหมคนที่อยากถ่ายรูปน่าจะเป็นน้องณัชชามากกว่านะครับ
ถ่ายเลย
รูปนี้ไกลไปไหมครับ กระเถิบเข้าไปอีกนิดสิครับน้องณัชชา
คิส
โอ้โหรอยยิ้มเหมือนหวั่นๆกลัวนกยุงเลยนะครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็เลยมาลองลองถ่ายรูปนะฮะกับงูงูเผือกตัวนี้ชื่อว่าชื่อว่าอะไรคะ
ลักกี้
ลักกี้ใช่ก็พวกเราถือว่าโชคดีมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาถ่ายกันเป็นครอบครัวค่อนข้างเชื่องมากเลยนะฮะหันมาทักทายณัชชาแล้ว ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง <laughs> รู้สึกไงคะ
มันรู้สึกนุ่มๆตรงผิวอะค่ะ
เอามันหันมาหาณัชชาอีกแล้วมันหันมาหาณัชชาอีกแล้วว้าว
เอาละครับ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่เขามีโชว์สัตว์น้ำด้วย และตารางสำหรับโชว์ที่ Underwater World นี้ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ หากต้องการจะดูโชว์แล้วแล้วก็ต้องวางแผนและจัดสรรเวลาดีๆนะครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมเราถึงโชว์แล้วค่ะ อีกห้านาทีโชว์ก็จะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้โชว์กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
ความสนุกของการตะลุยดินแดนแห่งเมอร์ไลออนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงหน้าพบกับความมหัศจรรย์และโชว์จากสัตว์บกยามค่ำคืนที่ Night Safari และโชว์สุดพิเศษห้ามพลาด
เจอวอลลาบี้ทันทีเลยค่ะ แล้ววอลลาบี้มันก็เหมือนจิงโจ้แต่ตัวเล็กกว่า แต่